จอมกวนเอา โจ ลูก แม่จะกินนะ
โอ้
แม่สิกินยังไงเจ้าของเล่นเหยียบเบิดนี่ ให้คุยกินหันแหละ เอ้ยอ่ะหล่อไปก่อน เหยียบแตงโมแม่มุนหมด พอหล่อไปก่อน เบิงเบิง บ่ได้กินดีดอก เบิงเบิง คนบ่มีแขวเบิงเบิง
ดู ตัวอะไรอาบน้ำตัวนะ
โอ้ย อ่ะหอบไปให้แม่เลยลูกหอบไปให้แม่เร็ว
ตัวนะลูก ตัวน้ำเลยเนี่ย
อาบน้ำกับพ่อจ๋าเร็วลูก
ตัวนะ
อาบน้ำกับพ่อไปละโอ้ยเบิงเบิง
ตัวนะลูก
โอ้สางมันยัน
อุ้ย
โอ้ยหุ่นเบิงเบิง แล้วเป็นยัง <laughs> มันจะนอนทับเนี่ยนี่เขาสิกินยัง เบิงเบิง กระจายเบิด ขาสันๆนั้นดื้อเท่าไหร่ได้เนี่ย
ได้ได้
เบิงเบิง เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีค่ะ
ดู แม่จะกินยังไงออกไปก่อน
สวัสดีเอฟ ซีน้องจูเนียร์ทุกคนนะคะ
ออกไปก่อน
และผู้ติดตามรับชมอยู่ในตอนนี้ค่ะ
ดู แล้วแม่จะกินยังไงแม่
อ้าว จอมกวน
มานี่เลยมานี่มานี่เลยมา
จอมกวน จอมกวน
นั่น
อ้าว
นั่น
โจ ลูก แม่จะกินนะ
โอ้
แม่สิกินยังไงเจ้าของเล่นเหยียบเบิดนี่
ดูเลย
โอ้
โอ้
ย เบิงเบิง
ดู
เบิงเบิง โจ
อืม เอาไม่เลียวมาเลยนี่ไม่เลียวมาเลย
ใส่ทางไว้หลายบ๊อบ ใส่ทางไว้แล้ว โอ้ย ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย
ดู
บ่ได้กินดีดอกแม่ก็ได้
ดูเอ้ย
สวัสดีค่ะ แม่ธันวากับพี่ปุ้มปุ้ย น้องจูเนียร์นะคะ ดู
เละหมดเลย
เละหมดเลย ตัวป่วน
อืมอืม
ตัวป่วน
แม่จะกินยังไงแม่จะเอาหนูจะเอาหนูอุ้ย
โอ้ย
แม่จะกินยังไงหนูไม่สนใจแม่เลยนะ
โอ้ย
แม่จะกินนี่อืม
ตีตูด ตีตูด
อืมอืม แม่จะกินยังไง
พ่อจ๋าตีตูดแล้ว เอ้ยโอ้ยเอาเอา
อืม อืม
กินไม่ได้เหยียบ
อืม
ใส่ทางไว้ละใส่ทางไว้จุ้ย โอ้ย
โอ้
พ่ออีแม่กูเอ้ย เบิงเบิงสะ เบิงเบิง ดูนะคะ เอา เบิงเบิง บ่ได้กินดีดอก เบิงเบิง คนบ่มีแขวเบิงเบิง
เออหัว
พี่ปุ้มปุ้ยกับแม่ธันวา
ว่าไงหัวซักว่าไง
นี่แม่ธันวาค่ะ นั้นพี่ปุ้มปุ้ยแล้วก็น้องจูเนียร์
ออกมานี่เลยออกมานี่
ออกมานี่เลย
มานี่จู จูมาอาบน้ำจูมา
โอ้ย อ่ะหอบไปให้แม่เลยลูกหอบไปให้แม่เร็ว
จูอาบน้ำลูก จูอาบน้ำเลยเนี่ย
อาบน้ำกับพ่อจ๋าเร็วลูก
จูอาบน้ำมา
อาบน้ำกับพ่อไว้ละโอ้ยเบิ้งเบิ้ง
จูมาลูก จูมา จูจู
เบิ้ง สะกระจายเบิด
จูมา จูมา
กระจายเบิด
จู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 
เบิ้งถึงเห็นถึงเหยียบ
จูจู โอ้ย โอ้ย
ม้าม้ายัน โอ้สางมันยัน
อุ้ย
โอ้ยหุ่นเบิงเบิง แล้วเป็นยังถึงมันจะนอนทับเนี่ยนี่เขาจะกินยัง เบิงเบิง กระจายเบิด คนคนเดียวนี่
ผ่าเสริมอีกนะครับผ่าเสริมอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อจ้าพาให้อีก ขอบคุณค่ะขอบคุณแตงโม
โอ้ยจูเนี่ยเล่นพังหมดเลย
แตงโมหกร้อยแปดสิบสี่กิโล
แม่จะกินยังไงไม่ต้องกินเลยหนูไม่ต้องกินเลย
ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่สนับสนุนอาหารน้องค่ะ
มาจูมาจู
วันนี้อากาศร้อนมาก
จูนี่จูจู
ได้แตงโมมาหวานชื่นใจเลย
อ้าวอ้าวอ้าว อุ้ย จูเนี่ยหลักลายเลยอุ้ยอุ้ย
โอ้
อุ้ยอุ้ย เตะน้องมาได้เด้
<laughs>
เตะน้องมาได้เด้เตะมันก่อนเลย
เพิ่นหูกันเพิ่นไปอยู่ใต้ขาแม่เพิ่น แซ่บปะ อร่อยจังเลยค่ะ เขาสิตีตูดและไปเหยียบแตงโมเขากินทิ่มหมดอันแนวกินบ่ได้น้ำเขานี่ บ่มีแขวกินน้ำเขา
นี่เลย อุ้ย กินบ่ได้เด้
พาให้อีกนะไหมพาให้อีกนะ
อ่าปุ้ย
พาให้
นี่มีอะไร
มีอยู่เท่านั้นน่ะ
เอาอีกแล้ว
เออ บ้างบ้างพาใส่อันนี้เลยก็ได้ ทายบ่ทันนางเอกเตะออกจากศาสตร์ เบิดกระจายเบิด กินบ่ได้ดอกแต่ก็กวนนะกวนแม่
ไปเลยจูไปเลย ไปเลยไปเลย
เบิ่งเบิ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวกวน
แม่กินยัง
แม่กินหยังเดี๋ยวคงเหยียบเละเบิดนี่
ฮะ แม่กินยังวะนี่
กินบ่ได้นำเขาก็เตะโอ้ยออกจากสาดเบิด จอมกวน
บอกเอามีดตรงไม่พอไหม ตรงไหน
ว้าย
โอ้
เบิ่ง อ้ายพี่ปุ้ยเห็นบ่พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยฮักน้องเด้อพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยย้านน้อง
อ้าว โอ้ย เอ๊ะน้องเด้อโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เฮ้ยอร่อยจังเลย
ทำใส่น้องแน่นอน
ขอโทษขออภัยค่ะมันเหี่ยวออกจากสาดเมิดเนื่องจากว่า จูเล่นเตะออกจากสาดเมิดบ่หัน แตงโมล้างเรียบร้อยพาใส่สาดบาดนี้นางเอกกินบ่ได้จอมป่วน กระจายหมดเลย แม่ท่านว่ากับพี่ปุ้ยได้เก็บกินบัดนี้โอ้ย นายขาสั่นๆหน่อยๆนั่นค่ะ ขาสั่นๆนั้นดื้อแท้ๆได้นั่น
ไม่ได้อยู่
เห็นไหม ได้ล่ะ พ่อจ๋ากำลังผ่าแตงโมใส่คุให้อีก ว้าย นางปุ๋ย พี่ปุ๋ยเริ่ม อิ่มแล้วบ่พี่ปุ๋ยนี่ฮะ
ล่างเลย
ตัวกวน
เดี๋ยวเด็กความลำเลียง
เบิ่งตัวกวนเบิ่ง กระจายเหมือนเฮาอุตส่าห์พาใส่สาดจอมป่วนเล่น กวนแม่บ่ได้กินดีเลยนี่เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่ง
อู้
แตกหมด
ฮะ เอ้ย
กินบ่ได้นำเขาดอก เอาเอาเอา อาบน้ำแล้วก็คันแล้วเด้บัดนี้ อืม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  ดิ่นกิ่งกระเดวกระเดวอย่างนั้นแหละ เพิ่นว่าแต่ของเล่นเพิ่นแหละเทใส่สาดอย่างงามเนาะ <laughs> แม่สิหายเอาเด้บัดนี้ท่านแม่ท่านว่าสิหายให้เด้บัดนี้
เดี๋ยวนับกันนี่ลง
พอพาแล้วก็เทใส่สาดให้ สวยๆเลย เพิ่นก็ว่าอิหยังงามแท้เป็นตาเล่นแท้เหยียบกระจายออกจากสาดหมดแม่ได้หาเก็บกินเอาโอ้ยดื้อคัก ตัวน้อยๆดื้อคัก เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่งไปดิ้นกระเดวกระเดวแล้ว อารมณ์ดีมื้อนี้ อารมณ์ดีได้กวนแม่แล้วอารมณ์ดี เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง อ้าวอ้าว เอาสาดมาเท
อุ้ย เอากันนะป่ะ
ปุ๋ยกินหันก็ได้ให้ปุ๋ยกินหัน ให้ปุ๋ยกินหันแหละ นานนานเบิง
เออแล้ว
หลอกไปก่อนบ่ซั่นนะกระจายอีกแตงโม เหยียบเหยียบเหยียบพาไปเบิด พาไปให้เบิด
โอ้
เอ้ยอ่ะหล่อไปก่อน เหยียบแตงโมแม่มุนหมด พอหล่อไปก่อน บอมาเหยียบอีกนี่ละ นี่นี่
บึดจำบึดบึดจำบึด
เฮ้ย
จำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึด
เฮ้ย
ตึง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 